ครับ วันนี้เรามา night ride ครับ ตะลุย เกาะรัตนโกสินทร์ยามราตรี มาดูกันว่านี่เราจะไปที่ไหนกันบ้าง นะครับ ตามมาเลย ตอนนี้ ขึ้นพระราม 8ครับ เดี๋ยวไปชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยากันสักหน่อย ครับตอนนี้ก็ เราข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่สะพานพระราม 8 55 Test Ride Night Ride Night Ride BCR Night Ride สวัสดีครับ BCR Night Ride ไปเลย อย่าประมาทนี่แหละ ตอนนี้ เรามาอีกจุดหนึ่งคือ ภูเขาทอง ภูเขาทอง อาจจะมืดไปหน่อยนะก็มองดูแล้วกันข้างหน้าสีทองทองนะ โอ้สวยมากครับ เราเห็นแต่ตอนกลางวัน ดู โอ้นี่มิสสมุทรปราการนะครับ อันนี้มิส
นครปฐมค่ะ
นครปฐมนะครับมิสแกรนด์สมุทรปราการ โอ้โหสวยมากครับชุดเหมาะกับ วัดพระแก้วมากเลยโอ้ย
background เป็นสามล้อ
สวยครับ
ประเทศไทยค่ะ
โอ้โหนี่มีถ่ายด้านหลังด้วย
ล้อด้วย
โอ้
โอ้ย
โอ้
แล้วประกวดเมื่อไหร่ครับ
แหม
ประกวดช่วง ประมาณเมษาค่ะ ตอนนี้ค่ะ จะเข้าเก็บตัวค่ะ ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ ประมาณสงกรานต์ค่ะ
โอเคครับ
ฝากเชียร์ด้วยนะคะ
อ๋อนี่คือยังไม่ประกวดใช่ไหมฮะ
เชียร์แน่นอนครับ
อันนี้ประกวดของจังหวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราได้ตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะไปแข่งกับ 77 จังหวัดค่ะ ในเวที Miss Grand Thailand ค่ะ
โอ้มิสแกรนด์ไทยแลนด์แล้วแหมขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ
ใช่ค่ะใช่
ครับ
แหมขอลายเซ็นล่วงหน้าเลย
วันนี้เราโชคดีมากเลย
ขอลายเซ็นล่วงหน้าเลย
ได้
ครับ
ฝากด้วยนะคะ
โอ้ยครับ
ครับ
ทวงครับ